สามสาวสวยพิฆาต ประพันธ์โดยกฤษอาคม บทที่2 คำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบในทันที แต่หนักแน่นพอจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของทั้งคู่ จีน่านิ่งไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังชั่งน้ำหนักคำตอบในใจ แววตาของเธอมองเลยออกไป ฉันยังไม่ตัดสินใจหรอกนะ แต่ยังไงก็คงไม่ใช่แบบที่เราทำอยู่ทุกวันนี้หรอก เธอพูดช้าๆ นำเสียงราบเรียบ เมย่าพยักหน้าเบาๆ ก่อนเอ่ยขึ้นเหมือนลองอย่างเชิง แล้วคิดไว้บ้างไหม ถ้าเลิกจริงๆจะไปทำอะไร จีน่าคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนรอยยิ้มบางๆจะปรากฏอยู่บนใบหน้า มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก บางทีฉันอาจจะเปิดร้านอาหารเล็กๆแถวชนบทที่สงบสักแห่งก็ได้นะ ก็เข้าท่าดีนะ อย่างน้อยก็ไกลจากเฮียกำธร จะได้ไม่ถูกตามคะยั้นคะยอให้กลับไปช่วยงานอีก จีน่าพยักหน้าเห็นด้วย ใช่ และอีกอย่าง ฉันจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้องสาว อยากให้เขาน่ะทำงานอย่างราบรื่น ไม่ต้องมีอะไรมาเป็นเงาตามตัว เมย่าขมวดคิ้วนิดหนึ่ง เธอกลัวว่าเฮียกำธรน่ะจะเอาเรื่องของเธอไปเปิดเผยอย่างนั้นหรอ จีน่าหันมองเพื่อนสนิทก่อนตอบสั้นๆ กันไว้ดีกว่าแก้ไม่ใช่หรอ เมย่าพยักหน้าช้าๆ เห็นด้วย แต่แววตากลับแข็งขึ้นอย่างชัดเจน ถ้าเฮียกำธรคิดจะทำให้พี่กับน้องต้องผิดใจกันละก็ ฉันก็ไม่ไว้หน้าเฮียเหมือนกันล่ะ จีน่าถอนหายใจแผ่ว พยายามปรับน้ำเสียงให้เป็นกลาง อย่าคิดไปไกลเลยเมย่า เราทำงานให้เขามานานด้วยความซื่อสัตย์ เขาน่ะคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก อีกอย่างธุรกิจของเขาเป็นความลับ เขาคงไม่อยากให้ตัวเองกลายเป็นเป้าของตำรวจ คำพูดนั้นฟังดูมีเหตุผล แต่เมย่ากลับไม่ได้คล้อยตามนัก เธอมองจีน่าอย่างนิ่งงัน ก่อนพูดเสียงต่ำ ฉันไม่เหมือนเธอตรงนี้แหละ ความไว้ใจมันใช้ไม่ได้กับทุกคน เมย่าหยุดไปครู่ ก่อนสายตาจะอ่อนลงเมื่อมองจีน่า ยกเว้นเธอ เธอคนเดียวที่ฉันไม่เคยระแวง จีน่ายิ้มบางๆ รอยยิ้มที่อบอุ่นกว่าที่เคย เธอก็เหมือนกันละเมย่า เธอก็เหมือนน้องสาวฉันอีกคนนึง เมย่าหัวเราะกลบเกลื่อน พลางโบกมือ พอเถอะ พูดแบบนี้เดี๋ยวน้ำตาจะไหลเอา จีน่าหัวเราะเบาๆ อะไรกันเมย่า เธอนี่บ่อน้ำตาตื้นขนาดนั้นเชียวหรอ เมย่าถอนหายใจยาว ทำไมคนอย่างฉันน่ะร้องไห้ไม่ได้หรือไง ก็เธอน่ะเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ฉันน่ะยังคิดว่าน้ำตาคงทำอะไรเธอไม่ได้ เมย่าทำหน้างอนนิดๆ ถึงฉันจะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะร้องไห้ไม่เป็นหรอกนะ จีน่ายิ้มเหมือนปลอบให้อีกฝ่ายดีขึ้น ฉันเชื่อเธอก็แล้วกัน จีน่าไม่เถียงอีก เธอสรุปจบก็ลุกขึ้นขอตัวไปห้องน้ำ เมย่ามองตามหลังไปก่อนจะยกแก้วน้ำขึ้นจิบเบาๆ แก้กระหาย แล้วก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ตอนนั้นเองที่เกิดเสียงดังโวยวาย ดังมาจากทางด้านหน้าเวทีดนตรี เมย่าหันไปมอง ก็พบว่าตรงนั้นมีชายสองคน อาการเหมือนคนเมาได้ที่ ยื้อยุดฉุดรั้งพนักงานสาวคนหนึ่ง เหมือนพยายามจะดึงเธอให้ไปกับพวกเขา แต่เธอต่อสู้ขัดขืน พยายามปัดป้องเอาตัวรอด และเมื่อสองคนถูกขัดอารมณ์ ความหยาบคายก็เพิ่มมากขึ้น หนนี้ไม่เพียงแค่ฉุดรั้ง แต่กระชากร่างพนักงานสาวคนนั้น เข้าไปกอดฟัดจูบ ทั้งใช้มือลูบล้วงล้ำร่างกายอย่างน่าเกลียด พนักงานสาวทั้งหยิกทั้งข่วนเป็นพลวัน พร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือ มีพนักงานชายเข้าไปห้าม แต่กลับถูกหนึ่งในสองกระชากปืนออกมาชี้ใส่หน้า ตวาดไล่ไม่ให้เข้ามายุ่ง ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์จึงไม่กล้าช่วย เพราะกลัวจะเป็นการหาเรื่องเจ็บตัว หรือตายโดยใช่เหตุ แต่เมย่าไม่คิดเช่นนั้น ถึงเธอจะอยู่ในโลกแห่งอาชญากร แต่หัวใจของเธอไม่ได้ตายด้าน และชินชากับเรื่องชั่วๆที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่เธอทำถึงจะเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่เธอไม่เคยทำให้สุจริตชนต้องเดือดร้อน ดังนั้นความเลวระยำที่สองขี้เมากัดมันนั้นกำลังก่อ จึงไม่เป็นที่สบอารมณ์ของเมย่าเป็นอย่างมาก ยิ่งคนที่ถูกรังแกเป็นเพศเดียวกันกับเธอด้วยแล้ว ความโกรธจึงปะทุขึ้นในใจของเมย่า จนเธอไม่อาจนั่งนิ่ง ปล่อยให้เป็นความซวยของพนักงานสาวคนนั้น
จะสะดิดสะดิ้งไปทำไมกันละวะ ขอละเลงจูบให้สะใจหน่อยเถอะนะ
คนที่กำลังเข้าขั้นกัดมันอย่างหนัก กระชากเสียงขัดใจ พยายามที่จะทำให้สาวที่มันหมายตาอ่อนละทวย ในวงแขนให้ได้ แต่เธอก็ยังขัดขืน ทั้งดันทั้งผลัก แถมด่าทอด้วยความโกรธและกลัว แต่ไม่ว่าเธอจะทำยังไง ก็ไม่อาจจะหยุดความกักขระของสองชายหื่นได้ อารมณ์หื่นของมันคนหนึ่งต้องชะงักลงอย่างฉับพลัน เมื่อมือของใครบางคนคว้าที่คอเสื้อแล้วกระชากเต็มแรง จนร่างของมันผงกหงาย ร้องอุทานหลุดปาก ใบหน้าที่ร้อนชา เพราะพิษกำหนัดหันไปมอง ก่อนดวงตาจะเบิกกว้าง ความมึนเมาและราคะในหัวสมองมลายหายไปทันที เมื่อเห็นใบหน้าสะสวยของหญิงสาวตรงหน้า ความสวยนั้นเหมือนจะดึงความสนใจของมันไปอีกทาง ทว่ายังไม่ทันที่มันจะเอื้อนเอ่ยคำพูดหยาบโลนออกมา กำปั้นกลมดิกของสาวสวยก็พุ่งวาบกระแทกเปรี้ยง เข้าเต็มปากครึ่งจมูกครึ่งอย่างจัง เสียงกระดูกกระทบกันดังสนั่น มันร้องโอ๊ก มือที่จับเหยื่อสาวคลายออกทันที ก่อนจะยกมือขึ้นกุมปากกับจมูก เลือดสดๆไหลทะลักออกมาตามง่ามนิ้ว อีกคนได้ยินเสียงเพื่อนมันแหกปากเสียงหลงคี หันควับมามอง แล้วในเสี้ยววินาทีนั้นเอง กำปั้นของเมย่าก็พุ่งเข้าใส่ หมัดหนักกระแทกโหนกแก้มซ้ายจนศีรษะมันสะบัด ตัวเองกระเท่เร่พ้นไปจากพนักงานสาวอย่างหมดท่า เมย่าพยักหน้าให้ พนักงานที่ยืนหน้าซีดตัวสั่น เธอหลบไปก่อน พนักงานสาวไม่รอช้า รีบถอยหนีออกไปสีหน้าตื่นตระหนก เมย่ายืนนิ่ง มองสองชายหื่นตรงหน้า ด้วยแววตาเย็นเฉียบ คนที่โดนยัดหมัดเข้าปาก เอามือออกมาดู แล้วร้องเสียงสูง
ฮะเลือด เลือดกูไหล
อีกคนสลัดหัวแรงๆ ไล่ความมึนงง ดวงตาลุกวาวด้วยโทสะ มันตวัดสายตาแข็งกร้าวมาทางเมย่า แล้วตะคอกเสียงดัง
หนังตัวแสบมึงเป็นใครกล้ามาแสเรื่องของกู
เมย่าสบตามันนิ่งไม่หวั่นไหว ริมฝีปากยกขึ้นนิดหนึ่ง เป็นรอยยิ้มเยาะที่เต็มไปด้วยความสมเพช เพื่อนมันขยับเข้ามาฟ้องด้วยความเดือดดาล
อีนี่มันทำกูเลือดไหล เออกูเห็นแล้ว
อีกคนคำราม
เดี๋ยวกูจะดับซ่ามันเอง
คำพูดยังไม่ทันจบ มันก้มถลันเข้าใส่ หวังซัดให้หายแค้น กำปั้นขวาฟาดใส่เต็มแรง แต่เมย่าเอียงตัวหลบอย่างง่ายดาย หมัดนั้นพุ่งผ่านไปอย่างไร้ค่า มันพลิกตัวกลับมาจะเล่นงานต่อ ทว่ากำปั้นของเมย่ากระแทกเข้าเต็มโหนกหน้าอย่างจัง โลกทั้งใบของมันหมุนคว้างในฉับพลัน และยังไม่ทันจะตั้งหลัก แข้งขวาของเมย่าก็หวดชับเข้าเต็มกรามซ้าย ร่างใหญ่หงายหลังฟาดพื้น มือเท้ากลางนอนนิ่งไปชั่วขณะ คนที่ปากแตกกำดาวทะลักขยับจะเข้ารุม แต่พอเห็นพิษสงของสาวสวยเข้าจริงๆ มันก็ชะงัก ยืนนิ่งราวตอไม้ที่ตายแล้ว ร่างกายมันใหญ่กว่า แต่กลับถูกจัดการราวกับเด็กไร้ทางสู้ ความอับอายเปลี่ยนเป็นความแค้น มันแหกปากขู่เสียงกร้าว
มึงแน่นักใช่ไหมอีตัวแสบรอให้พวกกูมาถึงก่อนเถอะมึงได้เจอดีแน่
เมย่ากระตุกยิ้มดวงตาวาวโรจน์ เธอผายมือเชื้อเชิญเยือกเย็น อย่าเอาแต่เฮาหนวกคูรีบเรียกพวกสารเลวของแกมาเร็วๆเลย คำท้านั้นทำให้มันขบเคี้ยวเคี้ยวฟันดังกรุบกราม ราวกับเหงือกและฟันคือศัตรูกันก็ไม่ปาน มันล้วงมือถือออกมา โทรตามพรรคพวกทันที ในขณะที่เมย่าเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะ ยกแก้วน้ำขึ้นดื่มอย่างใจเย็น ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ลูกค้าในร้านที่เห็นเหตุการณ์ เริ่มใจเสีย พากันเช็คบิลเลี่ยงออกไปจนหมด คนที่ถูกเมย่าเตะนอนหงาย ฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้ว มันจ้องเมย่าตาเขม็งด้วยแววตาอาฆาต
กูโทรตามพวกแล้ว เดี๋ยวมึงเสร็จแน่
เมย่าวางแก้วลงช้าๆ สายตายังคงนิ่งเย็น และไม่สะทกสะท้าน ไม่ถึง5 นาที เสียงเครื่องยนต์ก็กระหึ่มเข้ามา ทางหน้าร้านที่เป็นลานจอดรถกว้างขวาง มีทั้งมอเตอร์ไซค์และรถกระบะ ที่บรรทุกกลุ่มชายฉกรรจ์หน้าตาบอกยี่ห้อ ดาวร้ายทุกคนอย่างไม่ต้องเดา พวกมันกระโจนลงมาจากรถ พร้อมอาวุธครบมือ ทั้งมีดทั้งไม้กำแน่น เดินกร่างเข้าร้านด้วยสีหน้าขึงขัง ชายไว้เคราคนหนึ่ง ดวงตาแข็งกร้าว กวาดมองไปรอบร้านอย่างคุกคาม สองคนที่ความหื่นมอดดับ กลายเป็นความแค้น พอเห็นลูกพี่ใหญ่มาถึง ก็รีบกระวีกระวาดเข้าไปฟ้อง ตามสันดานพาลทันที
พี่เบิ้มครับ มีคนมาขวางทางผม ที่จะเอาของกำนันไปให้พี่นะครับ
ชายที่ถูกเรียกพี่เบิ้มจ้องหน้าไอ้คนขี้ฟ้องตรงๆ ก่อนถามเสียงห้วน
ของกำนันของกูคืออะไร ผู้หญิงนะครับพี่ แต่อีนั่นมันมาขวาง แล้วยังเล่นงานพวกผมสองคนด้วย
คำฟ้องเติมไฟเข้าไปในหัวคนพาลได้อย่างสาสม ดวงตาพี่เบิ้มลุกโชนกัดกรามแน่น ตวัดสายตาไปตามทิศทางที่ลูกน้องชี้ให้ดู ทันทีที่สายตาปะทะเข้ากับร่างของหญิงสาวที่นั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร รอยยิ้มเหี้ยมก็ปรากฏขึ้นมุมปาก มันไม่เชื่อว่าสาวรูปร่างอรชรตรงหน้าจะเป็นคนจัดการสมุนของมันได้ แต่ในเมื่อเป็นแค่ปลายแถว เดี๋ยวหล่อนก็ต้องรู้ว่าใครคือเจ้าของพื้นที่ตัวจริง พี่เบิ้มก้าวพรวดเข้าไปหาเมย่าด้วยท่าทีมั่นใจ ร่างสูงใหญ่ยืนค้ำหัวหญิงสาวที่ยังคงนั่งสงบ ราวกับการมีอยู่ของมันเป็นเพียงอากาศธาตุ มันกระแอมไอเสียงดัง หวังเรียกร้องความสนใจ แต่เมย่ากลับไม่แม้แต่จะเงยหน้า ความเฉยชานั้นทำให้ใบหน้านักเลงเบิ้มทะมึนทึง โทสะเดือดพล่าน มันค้อมตัวลงก่อนจะใช้กำปั้นทุบโต๊ะดังปัง
เฮ้ย หูหนวกหรือไง ถึงไม่ได้ยินเสียงกู
นักเลงตัวโตตวาดลั่น พวกสมุนที่รายล้อมอยู่ใกล้ๆ ขยับตัวพร้อมเข้ารุม หากลูกพี่ใหญ่สั่งการ แต่ไอ้เบิ้มหรือพี่เบิ้มยังไม่เผยสันดานหมาหมู่ เพราะความลำพองใจของมันทำให้เชื่อว่ามันคนเดียวก็กำราบผู้หญิงตัวคนเดียวได้อย่างสบายสบาย
ที่ลูกน้องกูพูดเป็นความจริงใช่ไหม
มันถามต่อด้วยน้ำเสียงเหี้ยม เมย่าเพียงเอียงหน้า ช้อนหางตามองนิดเดียว ก่อนผุดยิ้มบางๆ ไม่มีคำพูดหลุดจากปาก การเงียบของเธอคือการเหยียดศักดิ์ศรีคนพาลเข้าเต็มแรง ไอ้เบิ้มจ้องเธอตาเขม็ง ก่อนพยักหน้าช้าๆแสยะยิ้ม เมื่อความคิดสกปรกแล่นวาบเข้ามาในหัว มือที่ทุบโต๊ะเมื่อครู่ ค่อยๆเอื้อมไปเหมือนจะลูบเรือนผมของเมย่าพริบตานั่นเอง
โอ้ย
ไอ้เบิ้มร้องลั่น เมื่อข้อมือของมันถูกเมย่าตะครุบได้ก่อน พร้อมบิดอย่างแรง มันพยายามกระชากมือกลับ แต่ไร้ผล เมย่าจับแน่น ราวคีมเหล็ก แล้วยังงัดข้อมือมันขึ้นอีก จนความเจ็บแล่นจี๊ดขึ้นถึงไหล่ ร่างใหญ่ต้องรีบทรุดตัวลงนั่งข้างโต๊ะ ใบหน้าเหยเก จ้องหญิงสาวตรงหน้า ความอ่อนหวานหายไป เหลือเพียงแววตาเข้มขึงดุดัน
อุ้ยปล่อยสิวะ
มันตะคอกเสียงแผ่วไม่อยากเสียหน้าไปมากกว่านี้ แต่เมย่าทำเหมือนไม่ได้ยิน ยังคงยึดข้อมือมันเอาไว้แน่น มืออีกข้างของเธอเลื่อนไปหยิบแก้วน้ำ จิบนิดเดียวอย่างใจเย็น ก่อนวางลงบนโต๊ะ นิ้วยังคงจับแก้วเอาไว้ เหมือนรอเวลา ไอ้นักเลงตัวโตเจ็บร้าว จนอยากระเบิดอารมณ์ แต่ทำได้แค่กล้ำกลืน
ถ้าปล่อยมือฉันจะไปสั่งลูกน้องเล่นงานแก
เมย่าตวัดสายตาคมวาวใส่หน้ามันทันที รอยยิ้มเยาะคลี่ออกมา <laughs> นำหน้าอย่างพวกแกน่ะนะ คิดว่าจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นหรอ คำพูดนั้นทำเอาไอ้เบิ้มสะอึก ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจมันแบบนี้มาก่อน ความสงสัยผุดขึ้นในใจ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่ แต่ลึกๆมันอยากลองดี ว่าเธอแน่จริงหรือแค่เสแสร้ง และไอ้เบิ้มก็ลอบส่งสายตาให้ลูกน้องคนหนึ่ง พร้อมพยักหน้าเบาๆ หมอนั่นพยักหน้ารับทันที แล้วปราดเข้ามาพร้อมเงื้อไม้ในมือ หมายจะกระหน่ำเมย่าให้ร่วงจากโต๊ะ ทว่าเมย่ารอจังหวะนี้อยู่แล้ว ร่างที่นั่งนิ่งลุกพรวดเดียว พร้อมกระชากข้อมือไอ้เบิ้ม จนต้องขย่มตัวลุกตาม และขวางทางเป็นโล่กำบังให้กับหญิงสาว เสียงไม้ฟาดเต็มแรงเข้ากลางสันหลังไอ้เบิ้ม มันร้องลั่น ร่างสะดุ้งเกร็ง ความเจ็บแล่นซ่านไปทั่วทั้งแผ่นหลัง
ผมขอโทษครับพี่เบิ้ม
มันทำหน้าเบ้ตะกุกตะกักขอโทษ ในขณะที่ไอ้เบิ้มฉุนจัด จ้องลูกน้องอย่างไม่พอใจ แต่ยังไม่ทันอ้าปากสั่ง เมย่าก็กระชากมันให้เซตามออกมา ที่พื้นที่กว้างกลางร้าน เพราะเธอรู้ดี ฉากระห่ำกำลังจะเริ่มขึ้น และพวกมันทุกคนจะต้องลงไปนอนวัดพื้น พร้อมกันอย่างทั่วหน้า เมย่าไม่ได้ลุกมามือเปล่า แก้วน้ำยังอยู่ในมือ เธอหันมาถามไอ้เบิ้ม ด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ <laughs> ผู้แก่พร้อมหรือยัง
หมายความว่ายังไง
ไอ้เบิ้มขมวดคิ้วสงสัย เมย่ายิ้มบางๆ ก่อนตวัดสายตาลงไปที่พื้น ให้มันมองตาม ก็พื้นนั่นไง ฉันจะให้ผู้แก่นอนสลบให้สนิทเลย ไอ้เบิ้มทำตาโต มันเข้าใจความหมายในทันที แต่แทนที่จะหวาดกลัว มันกลับเยาะเย้ยอยู่ในใจ คิดว่าเป็นแค่นางผู้หญิงปากเก่ง พิษสงกำลังจะหมด อีกเดี๋ยวก็ต้องร้องไม่ออก มันพยักหน้ารับช้า
เออ กูพร้อม
ๆ จบคำพูดนั้น แก้วน้ำในมือของเมย่าฟาดเข้าหน้าไอ้เบิ้มอย่างแรง เสียงกระแทกดังสนั่น แก้วแตกกระจายเป็นเสียงๆไอ้เบิ้มร้องลั่น ร่างใหญ่เซถลา เมย่าปล่อยมือ ปล่อยให้มันเสียหลักไปเอง เลือดแดงฉานอาบครึ่งหน้าของไอ้เบิ้ม ความเจ็บแปรเปลี่ยนเป็นความบ้าเลือดในพริบตา
จัดการมัน จัดการมันโว้ย
เสียงคำรามดังสนั่น สมุนกว่า10 คนกรูกันเข้าใส่ ทั้งมีดทั้งไม้ประเคนมาเป็นพัลวัน แต่เมย่าหลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่ว ทุกจังหวะการโจมตีถูกอ่านขาด ใครเข้ามาโดนสวนกำปั้นเท้าศอก เข่า แจกไม่มียั้ง ร่างสมุนกระเด็นกระดอน ลมกลิ้งเข้าไม่ติด ไอ้เบิ้มยืนกุมหน้าที่เปรอะเลือด ดวงตาขุ่นขวาง ภาพลูกน้องถูกหญิงสาวคนเดียว เล่นงานป่นปี้ ยิ่งกระตุ้นความโกรธให้เดือดพล่าน มันเอื้อมมือไปด้านหลัง กระชากปืนพกขนาด.38 ออกมา หมายลั่นไกสังหารเมย่า แต่ก่อนที่นิ้วจะทันได้กระดิก เสียงปืนดังขึ้นอีกทาง ไอ้เบิ้มร้องลั่น ปืนในมือกระเด็นหลุด มือข้างหนึ่งของมันเปื้อนเลือดสด อีกข้างกุมบาดแผล สั่นระริกด้วยความเจ็บ สมุนของมันมีทั้งนอนร้องครวญคราง อยู่ที่พื้น และยืนงงเป็นไก่ตาแตก ที่เห็นไอ้เบิ้มสิ้นลายนักเลงเสียแล้ว ต่างหน้าซีดเผือดกลัว ใบหน้าดุดันกับปืนที่เล็งใส่พวกมัน อย่างเอาจริง ขืนใครขยับมีหวังถูกยิงร่วง ไปคุยกับร่างมะม่วงแน่ ตอนนี้พวกมันรู้สึกหวาดกลัวผู้หญิงหุ่นเหมือนนักกีฬา อย่างบอกไม่ถูก ถึงแม้จะมีอาวุธอยู่ในมือ แต่ถ้าเทียบกับปืนในมือของเธอแล้ว ยังห่างชั้นกัน เมย่าพอเห็นจีน่ามาช่วย ยุติเรื่อง ก็ทำเสียงแง่งอนขึ้นว่า เธอปล่อยให้ฉันถูกพวกมันรุมอยู่ได้ตั้งนานนะ จีน่าตอบเสียงเรียบ แต่สายตายังระวังภัย ขอโทษทีนะ พอดีระวีโทรมา แต่ดูเหมือนเธอน่ะ จะจัดการพวกมันได้ดีแล้วนี่ เมย่ายักไหล่ สบายมาก ถ้าเธอไม่มา พวกมันเจ็บกว่านี้แน่ จีน่าตวัดสายตาไปทางไอ้เบิ้ม นักฉวยโอกาสลอบกัดข้างหลัง ที่ตอนนี้หน้าซีดปากสั่น เพียงแค่สบตากับมือปืนสาวทำให้ไอ้เบิ้มหวาดผวายังบอกไม่ถูก และที่สำคัญมันกลับรู้สึกคุ้นเคย กับใบหน้าของจีน่าว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่ยังนึกไม่ออก มันจึงพยายามใช้สมองที่ฉลาดเพียงน้อยนิดขบคิด แล้วฉับพลันนั้น ดวงตาของมันก็เบิกกว้าง ราวกับถูกฟาดด้วยสายฟ้า ใบหน้าซีดเผือดเลือดในกายเย็นวาบ เสียงที่หลุดออกมาสั่นเครือแทบไม่เป็นคำ
คุณจีน่า
ภาพในความทรงจำกระแทกใส่หัวมันเต็มแรง จีน่าคือคนของนายกำธร และหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างกันก็คือ เมย่า คู่หูนรกแตกที่ชื่อเสียงเลื่องลือในวงการนักเลง
ชิบหายแล้ว
มันพึมพำเสียงแผ่ว น้ำลายฝืดคอกลืนแทบไม่ลง นี่มันมีตาหามีแววไม่กล้าไปลองดีกับสองนักฆ่ามือพระกาฬ คู่นี้เข้าได้ยังไง ทางเดียวที่รอดคือการก้มหัว ไอ้เบิ้มทรุดตัวลงคุกเข่า ยกมือไหว้จีน่าอย่างลนลาน
ผมขอโทษครับคุณจีน่าคุณเมย่าที่ผมล่วงเกินไปเมื่อครู่ผมผิดไปแล้วจริงๆนะครับ
แล้วมันก็หันไปตะคอกใส่ลูกสมุนเสียงสั่น
พวกมึงคุกเข่าขอโทษคุณจีน่าคุณเมย่าเดี๋ยวนี้
ไม่มีใครกล้าชักช้า สมุนทั้งหมดทรุดตัวลงแทบพร้อมกัน แม้แต่ไอ้สองตัวแรกที่ก่อเรื่องก็หน้าซีดเผยอหน้าไม่ขึ้น จีน่าฟังเรื่องราวจากเมย่าจนจบก่อนจะตวาดสายตาคมกริบใส่ไอ้เบิ้ม พวกแกกล้าทำเรื่องแบบนี้จริงๆสินะ
ไม่ครับ
ไอ้เบิ้มรีบแก้ตัว
ผมไม่รู้เรื่องไอ้สองตัวนั่นมันก่อเองผมจะจัดการพวกมันให้สาสมนะครับ
แต่แกก็เอออไปกับมันด้วยนะ เมย่าจ้องหน้ามันเขม็ง
ผมผิดไปแล้วครับคุณเมย่าผมสัญญาจะไม่เกิดขึ้นอีก
เมย่าหันไปทางจีน่า เธอว่าไง จีน่านิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ ถ้าปล่อยไปเฉยๆ พวกมันจะได้ใจนะ งั้นก็ไม่ปล่อยฟรี ค่าเสียหายในร้าน ค่าปลอบขวัญพนักงาน คนนั้นจ่ายให้ครบ เมย่ากล่าว จีน่าหันไปทางไอ้เบิ้มแล้วถามตรงๆ แกยินดีจะรับผิดชอบไหม
ครับผมยินดีรับผิดชอบทุกอย่างเลยครับ
งั้นก็รีบจัดการซะ เมย่ากดเสียงต่ำ แล้วก็รีบไสหัวไปให้พ้น ไอ้เบิ้มไม่รอให้พูดซ้ำ รีบจ่ายค่าเสียหาย และค่าปลอบขวัญทันที ก่อนจะพาลูกสมุนเผ่นออกจากร้านไปอย่างชนิดไม่เหลียวหลัง ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่นัดหมายของจีน่ากับระวี จีน่ามาถึงก่อน เธอนั่งรอน้องสาวอยู่บนไม้ยาวใต้ร่มไม้ มองผู้คนที่เข้ามาใช้พื้นที่แห่งนี้ บ้างนั่งพักผ่อน บ้างวิ่งออกกำลังกาย บ้างก็เดินทอดน่องชมบรรยากาศยามบ่าย ความคิดของเธอล่องลอยไปเรื่อยเปื่อย ก่อนจะสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อมีมือคู่หนึ่งยื่นมาปิดดวงตาทั้งสองข้าง แต่จีน่ากลับผุดยิ้มออกมา เพราะเธอรู้ดีว่าเป็นใคร ทายสิว่าใคร เสียงสดใสดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง เสียงแบบนี้จะมีใครอีกล่ะ ระวี แกล้งพี่อีกแล้วนะ ระวีหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะดึงมือออกมาจากดวงตาของจีน่า สองพี่น้องสบตากัน แล้วยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น ฉันนึกว่าพี่จีน่าจะมาหาฉันไม่ได้ซะแล้วสิ ถ้าไม่ติดงานด่วนพี่ก็ต้องมาสิ จีน่าตอบก่อนจะถามต่อ ว่าแต่เธอน่ะ นัดพี่มาวันนี้มีอะไรสำคัญหรือเปล่า ระวีปั้นหน้างอนเล็กน้อย เสียงที่พูดออกมาแฝงความน้อยใจ แหม ถ้าไม่มีเรื่องสำคัญ ฉันนัดเจอพี่จีน่าไม่ได้หรือไง เปล่า จีน่าส่ายหน้า แค่บางทีพี่ติดงานกระทันหัน กลัวจะทำให้เธอเสียเวลา ระวีถอนหายใจยาว ก่อนจะสบตาพี่สาวราวกับขอร้อง เมื่อไหร่พี่จีน่าจะหางานที่ไม่ต้องบินไปต่างประเทศบ่อยๆสักทีล่ะ เราจะได้อยู่ด้วยกันบ้าง รอยยิ้มของจีน่าแผ่วลงเพียงเสี้ยววินาที เธอก็รู้ว่างานที่พี่ทำน่ะ มันทำให้ระวีได้เรียนในสิ่งที่อยากเรียนนะ ค่ะ ระวีพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะยิ้มขึ้นมาใหม่ แต่ตอนนี้ฉันจะจบแล้วนะ ฉันดูแลพี่จีน่าได้แล้ว จีน่าหัวเราะเบาๆ ก่อนจะยิ้มกว้างออกมา ทว่าลึกลงไปในดวงตา กลับมีบางอย่างที่เธอไม่อาจพูดออกมาได้ พี่น่ะยังพอทำไหว ไม่รบกวนระวีหรอกนะ ระวีทำหน้าบึ้งทันที พี่จีน่าคิดว่าฉันดูแลพี่จีน่าไม่ไหวหรือยังไง เธอถามตรงๆ ก่อนจะเสริมอย่างมุ่งมั่น อีกอย่างนะ ตอนนี้ฉันเป็นตำรวจแล้ว ใครมารังแกหรือแกล้งพี่จีน่า ฉันจะจับเข้าคุกให้หมดเลย จ้า เก่งมากคุณตำรวจ จีน่าสัพยอกด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่สีหน้าของระวีกลับจริงจังขึ้นมาพริบตา ฉันกำลังจะได้เข้าประจำการแล้วนะ ต่อไปนี้ฉันจะจัดการพวกคนร้ายคนเลวให้หมดเลย คำพูดนั้นทำให้รอยยิ้มของจีน่าจางลงไปในเสี้ยววินาที ก่อนที่เธอจะกลบเกลื่อนอารมณ์ แล้วถามน้องสาวอย่างระมัดระวัง ระวี สมมติว่าคนคนนั้นเคยทำผิด แต่เขากลับตัวแล้วล่ะ ระวียังจะจับเขาอีกไหม ระวีขมวดคิ้ว สีหน้าตึงเครียด เสียงตอบฉะฉาน ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนแบบนั้นจะกลับตัวได้จริง ต่อให้เขาหนีไปอยู่เงียบๆ ฉันก็จะรื้อคดี จับเขาเข้ามาลงโทษให้ได้ ระวี มันไม่หนักไปหน่อยหรอ พี่จีน่า เสียงของระวีหนักแน่น จนแทบไม่เปิดช่องให้โต้ คนเลวก็คือคนเลววันยังค่ำเปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะคำพูดนั้นทำให้จีน่ารู้สึกอึดอัดใจยังบอกไม่ถูกเธอขยับริมฝีปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างออกมาแต่ระวีกลับชิงพูดขึ้นเสียก่อนวันมะรืนนี้เป็นวันประดับยศของฉันแล้วนะระวีพูดพลางทำหน้าออดอ้อนพี่จีน่าต้องมานะไม่งั้นฉันโกรธจริงๆด้วยจีน่ารีบยิ้มปลอบพี่ต้องไปสิน้องสาวเรียนจบทั้งทีจะพลาดได้ยังไงกันสัญญาแล้วนะ จ้าจีน่าตอบเสียงแผ่วยิ้มฝืดๆภายในใจของเธอตอนนี้รู้สึกโหวงเหวงยังบอกไม่ถูกเธอชวนระวีไปหาอะไรกินก่อนจะแยกย้ายกลับยังที่พักแต่ระวีก็ยังคงขอคำสัญญาในวันประดับยศกับจีน่าอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าพี่สาวจะมาร่วมแสดงความยินดีในความสำเร็จของเธอนิ้วที่เคาะลงบนโต๊ะเป็นจังหวะสม่ำเสมอจังหวะนั้นไม่ได้เร่งแต่กลับกดดันราวกับกำลังชั่งน้ำหนักบางอย่างในใจ นายกำธรนั่งนิ่งรีบฟังคำพูดของจีน่าด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่ความตึงเครียดในอากาศกลับหนักขึ้นทุกขณะจีน่าขอยุติการทำงานกับเขาการตัดสินใจที่เธอคิดมาอย่างถี่ถ้วนตั้งแต่เมื่อคืนเพราะไม่อยากให้ระวีน้องสาวเพียงคนเดียวต้องมัวหมองด้วยความจริงที่ว่าพี่สาวไม่ได้ทำธุรกิจนำเข้าส่งออกอย่างที่เคยบอกหากแต่เป็นหนึ่งในแก๊งมาเฟียทำเรื่องผิดกฎหมายและเธออยู่ในกลุ่มที่มีอำนาจและอิทธิพลมากที่สุดระวีเป็นตำรวจแล้วและจีน่าไม่อาจยอมให้ชื่อเสียงของน้องต้องด่างพร้อยเพราะเธอการเลิกในขณะที่เรื่องยังไม่แดงจึงเป็นทางเลือกที่จีน่าคิดว่าเหมาะที่สุดแล้วในเวลานี้ สามสาวสวยพิฆาต ประพันธ์โดยกฤษอาคม บทที่ 2